ไม้ที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นไม้ขนุนเหมือนกันจะให้เป็นชิ้นงานเดียวกันคือไม้ขนุน ความยาวอยู่ประมาณ1ไม้บรรทัด สัก12 นิ้วความกว้างก็ประมาณสัก5 นิ้ว เราก็จะเอาไม้ที่มีความสนิทแล้วเนื้อไม้ มีความหนาเท่ากันเนี่ยเอาตัวมีดมาทาบ เพื่อจะทำการ เฉาะร่องใบมีด นี้เราก็จะทาบ ลักษณะ2ชิ้นคว่ำหากันนะเราก็จะเผื่อตรงปลอกมีดเนี่ยเผื่อเข้าไป สักนิ้วหนึ่งหรือประมาณสัก 2-3 เซน นะเราก็ ใช้ ตัวใบมีดที่เราเข้ากับด้ามมา ทาบ ลงไปเป็นสอขีดเป็นสอขีดไปเลย ตาม ลักษณะความโค้งของตัวใบมีด เราก็มาทาบตรงฝั่งนี้ ใบมีดไปทางไหนเราก็ขีดไปทางนั้น ถ้าเราทำไมถึงไม่ขีดตรงๆถ้าขีดตรงๆปุ๊บเนี่ย ตัวฝักมันจะไม่โค้งตามใบมันจะเป็นฝักที่ทื่อๆเพราะฉะนั้นเราต้อง ขีดตามตัวทรงของใบมีด เราก็จะค่อยๆขีด ใบมีดมันโค้งยังไงเราก็ขีดไปอย่างนั้น เราก็มาทาบท้องมัน แต่ขาดเหลือยังไงเราก็มาค่อยมาตกแต่งเฉาะอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค ตัวมีดเนี่ยมันจะโค้งตามไปกับตัวงานฝัก เส้นพวกนี้เราก็จะมาเฉาะเพื่อทำร่องสันมีด อีกซีกหนึ่งก็จะเป็นลักษณะ เหมือนกันเหมือนกับเมื่อกี้พยายามให้มันประกบคู่อะนะบางทีก็ ทาผิดฝั่งก็มี <laughs> เราก็พยายาม ดูให้ถูกฝั่ง นะ ปึ๊บ เหมือนเดิมเราก็ ทางนี้ใช่ไหมเราก็มาทางนี้ ปึ๊บ เราก็เข้าไปสัก นิ้วหนึ่ง แต่ เผื่อไว้นิดนึงเราก็ขีดปึ๊บ เราก็ ใบมีดไปยังไงโค้งยังไงเราก็โค้งตามไป ปึ๊บ ปึ๊บเราได้ทั้งสองฝั่งละ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ เช็คดูว่าระยะเท่ากันไหมอาจจะดูด้วยสายตาหรือจะใช้ไม้ทัดไว้ก็ได้นะแต่ผมด้วยสายตาแล้วเท่ากัน เราก็จะ มาขีด ตัวแนวสันมีด แล้วก็ตัว ความคม ว่ามันอยู่ทางไหนดูนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็มาขีด นี่เราก็จะมาประกบ <coughs> 2 ชิ้นเข้าด้วยกันฮะ เข้าด้วยกันก็ดูซิว่าตรงไหม พอประกบเข้าด้วยกันปุ๊บเนี่ยเราจะทำการเจาะ เนื้อไม้เข้าไปให้เป็นตัวล็อกคอล็อกปอกมีด ก็คือล็อกด้ามมีดไม่ให้มัน กระดกไปกระดกมาหรือแกว่งไปแกว่งมาฮะโดยใช้ตัวดอกเจาะ เดี๋ยวเรามาเจาะกันเลย ทำการเจาะฮะค่อยๆเจาะลงไป เจาะลงไปสัก2 เซนก็ได้ประมาณเกือบนิ้วอะที่ เราเผื่อไว้ตั้งแต่ที่แรกอะ ที่เราเผื่อไว้คือเผื่อไว้สำหรับตัวปอกที่เราทำการครับให้มันล็อกเข้าไปเนี่ย โอเคเราก็ได้โอเคละ พอเราเจาะ เพื่อทำการล็อกปอกมีดจะเข้ามาปุ๊บมันก็ล็อกอย่างนี้ เพื่อไม่ให้มีดเราดิ้นไปดิ้นมา เป็น เราก็จะมาทำการ พอเราได้ระยะปุ๊บเนี่ย เห็นไหมใกล้เคียงละ เราก็จะมาทำการ ใช้สิ่วในการ สกัดตัวเนื้อไม้ออกเพื่อทำร่องฝักมีด ก่อนที่จะใช้สิ่วเนี่ยเราต้องใช้คัตเตอร์เล็กๆเนี่ยขีดแนวเส้นก่อนเพื่อไม่ให้เนื้อไม้มันฉีก บางช่างเขาก็ใช้ หินเจีย ใส่จานขัด ปัดแนวเลยก็ได้แต่นี่ผมไม่ชอบใช้เพราะว่ามันฟุ้งส่วนหนึ่งมันฟุ้ง เราใช้คัตเตอร์เล็กเนี่ย ขีดแนวเส้น ตัวใบเพื่อไม่ให้เนื้อไม้มันฉีกเวลาเรา เฉาะเข้าไป พยายามให้ตรงเส้น ปึ๊บพยายามตรงเส้น ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะทั้งสองชิ้นแต่จะเริ่มทำจากชิ้นนี้ก่อน นี่สังเกตว่าไม้เนี่ยมันจะมีตาไม้กับมันเขาเรียกตาไม้มันจะสวน กับเนื้อไม้มันทำให้ การเซาะร่องของเราทำได้ยากเราก็ต้องเวลาเราเซาะร่องเราต้องดูว่าตาไม้ไปทางไหน เราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเพราะตรงนี้มันเป็นตาไม้เราเว้นไว้ก่อน เราค่อยเซาะ ตัวสันมีดเนี่ยจะมีความลึกมากกว่าตัวส่วนคม เราก็ต้องเซาะทางนี้ก่อนเพื่อเช็คความลึก ขั้นตอนตรงนี้ก็จะใช้เวลานานนิดนึงแล้วก็ต้องละเอียดนิดนึง ครับ เฉาะร่องใบเสร็จเนี่ยเราก็มาทำการ เกาเนื้อไม้ ที่มัน หนาๆอย่างเงี้ย เราต้องเกลาให้มันลงไปขนาดเนี้ย ซึ่งต้องใช้ความพยายามแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้าง เยอะอยู่ พอเราเกลาเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาใช้ บ้งหรือบุ้งขัดไม้ ขัดหยาบอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกขัดหยาบนะ ขัดหยาบให้มันลบรอยมีดที่เราเกลาเนี่ยลบรอยมากที่สุด เราใช้บุ้งขัดไประดับนึงแล้ว เราก็จะมาใช้กระดาษทรายนี่กระดาษทรายจะเป็นกระดาษทรายสายกลม เราก็ใช้ตัว หินเจีย4 นิ้วเนี่ยเป็นเครื่องมือทุ่นแรงไม่งั้นเราเหนื่อยแน่เลยเราจะใช้เครื่องมือทุ่นแรง นี่กระดาษทรายเนี่ยเราก็จะใช้กระดาษทรายกลม เบอร์สักเบอร์40หรือเบอร์60ก่อนก็ได้ในการขัดหยาบ แล้วก็ขัดหยาบเสร็จปุ๊บเราก็ใช้เบอร์100ลงอีกเที่ยวหนึ่ง เบอร์100ลงอีกเที่ยวหนึ่งให้มันละเอียด แล้วก็พอลงเสร็จปุ๊บเราถึงมาขัดมือ ครับหลังจากที่เราได้ทำการ ขัดเจียตัว ที่เราต้องการลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ฝัก ตัวที่ผมทำเนี่ยจะเป็นงานแบบโบราณคือใช้สลักในการยึดชิ้นไม้ทั้งสองชิ้นไม่ได้ใช้การอัดกาว แล้วก็จะรัด ด้วยงานหวายอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ ข้อดีของฝักลักษณะนี้คือเราสามารถที่จะ ถอดซ่อมได้ถอดประกอบได้เมื่อมีการชำรุดหรืออะไรเนี่ย พอเรา ได้งานฝักที่เราต้องการ เรียบร้อยนี่เราก็จะมาลอง ใส่ตัวด้ามมีดของเราดูว่า มันใส่ได้พอดีไหม ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ที่เราทำฮะ อันนี้พอเราได้ทั้ง ด้ามฝัก แล้วก็ ตัวใบมีดที่ใส่ได้พอดีเนี่ย เราก็จะมาทำในส่วนขั้นตอน ของงานรัดหวาย